สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ใช้แรงงาน นายจ้าง ลูกจ้าง เจ้าของสถานประกอบการ และอาสาสมัครแรงงานทุกท่านครับ วันนี้พบกับรายการสถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์ ประจำวันจันทร์ที่ 31 มกราคม 2565 ครับ และในช่วงนี้นะครับ จังหวัดนครสวรรค์กำลังอยู่ในบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพ ปีที่ 106 ครับ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ประเพณีของชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25 มกราคม ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ และสำหรับข่าวแรกของสถานีข่าวแรงงานในวันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยข่าวดีสำหรับแรงงานไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ร่วมคณะกับท่านนายกรัฐมนตรี เจรจาปรับความสัมพันธ์ทางการทูตกับราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะครับ เปิดโอกาสให้คนไทยกลับเข้าทำงาน และมีความต้องการแรงงานฝีมือเป็นจำนวนมากครับ วันที่ 25 มกราคม 2565 นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ร่วมคณะกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เจรจาปรับความสัมพันธ์ทางการทูตกับราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย โดยทั้งสองฝ่ายได้ปรับความสัมพันธ์ระหว่างสองราชอาณาจักรให้เป็นปกติ รวมทั้งยังได้ย้ำความสำคัญของการส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรของสองราชอาณาจักร และเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย ซึ่งไทยให้ความสำคัญสูงสุดกับความสัมพันธ์ระหว่างฉันมิตรกับซาอุดิอาระเบีย ทั้งนี้ไทยและซาอุดิอาระเบียคำนึงถึงความร่วมมือและความตั้งใจร่วมกัน เพื่อฟื้นฟูมิตรภาพและความสัมพันธ์ฉันมิตร รวมทั้งเห็นชอบให้ปรับความสัมพันธ์ทางการทูตให้เป็นปกติอย่างสมบูรณ์ โดยนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เข้าเยี่ยมคารวะและหารือทวิภาคี กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์ และการพัฒนาสังคมของซาอุดิอาระเบีย เพื่อกระชับความร่วมมือด้านแรงงาน ณ เรือนรับรองแขกต่างประเทศ พระราชวังคิงซาอุด ประเทศซาอุดิอาระเบีย จากการหารือในครั้งนี้ ทั้งสองฝ่าย โดยทั้งฝ่ายไทยและซาอุดิอาระเบีย มีความเห็นพ้องให้เร่งรัดความร่วมมือในอนาคต หากเร่งรัดความร่วมมือได้โดยเร็ว จะสร้างผลประโยชน์อย่างมากต่อทั้งสองประเทศ ซึ่งโครงการอยู่ระหว่างการก่อสร้างและพัฒนาของซาอุดิอาระเบีย ยังคงต้องการการสนับสนุนจากต่างชาติ ทั้งในด้านการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยว และด้านแรงงานเป็นจำนวนมาก เป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการและแรงงานฝีมือ และกึ่งฝีมือของไทยจะได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมด้วย นายสุชาติชมกลิ่นได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ฝ่ายซาอุดีอาระเบียยังให้กระทรวงทรัพยากรมนุษย์ดำเนินการจัดการหาแรงงานฝีมือ โดยตั้งเป้าให้ได้ 8 ล้านคน ซึ่งไทยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้ และซาอุดีอาระเบียประสงค์ผลักดันความร่วมมือด้านแรงงานให้เกิดขึ้นโดยเร็ว โดยเฉพาะแรงงานภาคบริการ โรงแรม สุขภาพ และอุตสาหกรรมก่อสร้างในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ส่วนมาตรฐานดูแลคุณภาพชีวิต และสวัสดิการของแรงงานต่างชาติ ในซาอุดีอาระเบียนั้น จะมี e-contract โปรแกรม ซึ่งเป็นการทำสัญญาจ้างอิเล็กทรอนิกส์ มุ่งรักษาสิทธิของลูกจ้าง และลดความขัดแย้งระหว่างลูกจ้าง และนายจ้าง รวมถึงมีข้อริเริ่มให้แรงงานเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น สร้างประสิทธิภาพ และความสามารถในการแข่งขันในตลาดแรงงานครับ นายกรัฐมนตรีห่วงใยพี่น้องผู้ใช้แรงงาน สั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เร่งหารือกับคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย พิจารณาปรับโครงสร้างค่าจ้างขั้นต่ำครับ วันที่ 24 มกราคม 2565 นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้การต้อนรับตัวแทนคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย และสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์และคณะ ในโอกาสเข้าพบเพื่อหารือเรื่องความคืบหน้าของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำและแนวทางการช่วยเหลือลูกจ้างหญิงตั้งครรภ์ที่ถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม ท่านสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่า จากการหารือในวันนี้ ตามที่คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย และสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ได้ยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลประกาศปรับค่าจ้างนั้น ได้สั่งการให้สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานไปพิจารณาศึกษาในรายละเอียดถึงการจัดทำโครงสร้างอัตราค่าจ้างขั้นต่ำว่า มีความเหมาะสมหรือเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด ส่วนประเด็นแนวทางการช่วยเหลือลูกจ้างหญิงตั้งครรภ์ที่ถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรมนั้น เป็นกรณีเร่งด่วน ได้มอบหมายให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อให้การช่วยเหลือตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปครับ แรงงานจังหวัดนครสวรรค์จัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ประจำเดือนมกราคม 2565 ครับ วันจันทร์ที่ 24 มกราคม 2565 นางสุภลักษณ์ สลุติรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์จัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธาน ณ ห้องประชุม 203 ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อรายงานสถานการณ์เตือนภัยด้านแรงงาน และการค้ามนุษย์จังหวัดนครสวรรค์ รวมถึงสรุปผลการดำเนินโครงการกิจกรรมสำคัญของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ โดยในเดือนธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา มีกิจกรรมที่หยุดกิจการเนื่องจากเหตุสุดวิสัยจำนวน 3 แห่ง กิจการที่ลดจำนวนลูกจ้างจำนวน 18 แห่ง มีผู้ถูกเลิกจ้างจำนวน 25 ราย มีผู้มาขึ้นทะเบียนว่างงานจำนวน 308 คน มีตำแหน่งงานว่าง 287 ตำแหน่ง และมีการบรรจุงาน 266 คนครับ แรงงานจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสัญจรที่อำเภอบรรพตพิสัย โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธาน วันที่ 25 มกราคม 2565 นางสุภลักษณ์ สรุติรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครสวรรค์ ครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2565 สัญจรพื้นที่อำเภอบรรพตพิสัย โดยมีนายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธาน ณ ศาลาประชาคมอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และบังเกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรม สามารถลดปัญหายาเสพติดให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตตามปกติของประชาชน โดยได้มีการสรุปสถานการณ์ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ สรุปการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในภาพรวม รวมทั้งปัญหา อุปสรรค และความต้องการที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปสนับสนุน ช่วยเหลือในการดำเนินการ ประเมินสถานการณ์ แนวโน้มของปัญหายาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ทั้งนี้ นางสุภลักษณ์ สรุติรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ได้รายงานผลการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของกลุ่มผู้ใช้แรงงานในสถานประกอบการ ซึ่งมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ โครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติด และโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ หรือโครงการ To be Number One แรงงานจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมพิธีเปิดเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพ ปีที่ 106 ประจำปี 2564 ถึง 2565 ครับ วันที่ 26 มกราคม 2565 นางสุภลักษณ์ สรุติรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมพิธีเปิดงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพ ประจำปี 2564 ถึง 2565 โดยมีนายชยัน ศิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธาน ณ เวทีใหญ่หาดทรายชั่วคราวต้นแม่น้ำเจ้าพระยา และขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพ ประจำปี 2564 ถึง 2565 ร่วมสักการะองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ กับงานประเพณีที่มียาวนานกว่า 106 ปี สัมผัสบรรยากาศย้อนยุคของชาวไทยเชื้อสายจีนของตลาดปากน้ำโพ เที่ยวชิมช็อป พร้อมชมขบวนแห่การแสดงวัฒนธรรมไทยจีน การแสดงอุปรากรจีน และการแสดงวัฒนธรรมไทยจีน ภายใต้แนวคิด ปากน้ำโพย้อนยุค สืบสานงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดนครสวรรค์พร้อมเปิดให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ตั้งอยู่ที่ศูนย์บริการประชาชน ศูนย์การค้าบิ๊กซี 1 อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ หมายเลขโทรศัพท์ 056-226-032 เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา เปิดให้บริการข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานเบื้องต้น ก่อนเข้าสู่บริการอื่น ช่วยให้เข้าถึงบริการได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว อำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการ โดยไม่ต้องเดินทางไปติดต่อยังหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งตอบสนองความต้องการของประชาชน ด้วยบริการอย่างหลากหลาย ณ จุดเดียว ได้แก่ บริการลูกจ้างและนายจ้างในระบบมาตรา 33 รับบริการให้คำปรึกษาผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 รับแบบขอสิทธิประโยชน์ทั้ง 7 กรณี ขึ้นทะเบียนกรณีว่างงาน รับรายงานตัวกรณีว่างงาน ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ไปทำงานต่างประเทศ ประชาสัมพันธ์ภารกิจงานบริการของกระทรวงแรงงาน โดยผลการปฏิบัติงานศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 2564 มีจำนวนผู้มารับบริการแยกเป็นดังนี้ครับ ด้านข้อมูลข่าวสารจำนวน 871 ราย รับเรื่องส่งต่อจำนวน 206 ราย และรับเรื่องเบ็ดเสร็จจำนวน 514 ราย รวมทั้งหมด 1,591 ราย ประชาชนผู้มารับบริการให้คะแนนความพึงพอใจเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 91.97 ครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารของสถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์ โดยสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับสถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เกาะติดทุกนโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงาน ข่าวสารด้านแรงงานที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ใช้แรงงาน นายจ้าง สถานประกอบการชาวจังหวัดนครสวรรค์ และติดตามข่าวสารของสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ในทุกเช้าวันจันทร์ เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไป ได้ที่สถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์